อืมจุลินทรีย์นะคะความสมดุลของจุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้ของเราบางทีนะเราก็คิดอะไรกันเป็นแบบมนุษย์อะจริงๆเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่คิดอะไรเป็นแบบ linear นึกออกปะเป็นสิ่งที่แบบอันนี้ใช่ไม่ใช่ดีไม่ดีอะไรเงี้ยนะคะทุกสายพันธุ์ของจุลินทรีย์อะมันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนึกถึงภาพอยากจะยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะว่าสมมติว่าเรามองลงไปเป็น bird eye view มองไปที่หมู่บ้านที่ป่าแห่งหนึ่งนะคะแล้วก็เอ่อมีโอเคมียุง นะแล้วถ้าเกิดว่าเอ่อคือแบบ เราเอาพวกอะไรอะยาฉีดยุงอะไปฉีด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 ให้ยุงหายไปหมดเลยอะสิ่งที่มันกระทบคืออะไรมันไปกระทบเอ่อพวกสายพันธุ์พืชบางชนิด มันไปกระทบของเอ่อนกแมลงบางชนิดที่ต้องพลอยตายไปด้วยทั้งที่มันมีประโยชน์ต่อเอ่อชุมชนของมันในในต่อป่าแห่งนั้นต่อธรรมชาติแห่งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะบางทีเราก็ไปนั่งคิดว่าเฮ้ยเราต้องกินโปรไบโอติกสายพันธุ์อันนี้สายพันธุ์อันนี้สายพันธุ์อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันมีสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยยังค้นพบไม่หมดเลยว่ามันมีสายพันธุ์อะไรหลากหลายบ้างในโลกนี้เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราไปเอา singular เอ่อเอ่อเขาเรียกว่าจุลินทรีย์บางชนิดเฉพาะเจาะจงอะไรเงี้ยนะบางทีมันไม่ได้ความหลากหลายคือสิ่งที่สำคัญจริงๆแล้วเนี่ยการที่เรามีจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้เนี่ยไม่ใช่ว่ามีปริมาณมากนะคะแต่ว่ามีในปริมาณในในปริมาณที่หลากหลาย มีหลายหลายหลายสายพันธุ์อะนะคะนึกถึงป่าเข้าไว้อะนะแล้วเราจะเข้าใจว่ามันก็มีจุลินทรีย์ตัวที่ดีตัวที่ไม่ดีนะซึ่งบางทีตัวที่ไม่ดีเนี่ยหรือว่ายีสต์หรือว่าเอ่อ fungal หรืออะไรหรืออะไรพวกนี้นะบางทีมันมันก็ช่วย ป้องกันโรคแล้วก็บางชนิดของเราด้วยภายในนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปคิดอย่าไปอย่าไปหนึ่งเลยนะพยายามเลี่ยง ยาแก้อักเสบนะคะถ้าทำได้นะถ้าเกิดว่าโรคเราสามารถที่จะหายได้แล้วเราใจเย็นมากพออะไรเงี้ยนะคะเเป็นโรคที่ไม่จำเป็นที่ต้องพึ่ง ยาฆ่าเชื้อโรคอะไรเงี้ยนะก็รอดูไปนะคะแล้วก็พยายามกินดีการกินดีและกินที่หลากหลายเนี่ยมันแตกต่างกับการกินเป็นเม็ดอะนะคะเป็นเม็ดโปรไบโอติกมีสายพันธุ์นี้ต่อให้มีหกเจ็ดสายพันธุ์มันก็สู้สายพันธุ์ที่มันหลากหลายที่มีอยู่ในมนุษย์โลกนี้ตามธรรมชาติไม่ได้หรอกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากเอาไว้เท่านี้ว่านึกถึงภาพป่าของเราป่าป่าไม้เนี่ยที่มันควรจะมีหลายหลายพันธุ์ที่มันมีแบบระบบนิเวศอะไรของมันอะไรเงี้ยนะแล้วเราจะเข้าใจ ระบบภายในของเราได้ดี